พญานาคที่พ่อพระองค์สีขาว
เก่งเลย
ฮอดฮอดฮอดแต่บินที่ลงมานะได้เป็นโตสาวพัน
แกก็เรียกแกก็เรียกตาม
มื้อนี้สิพามากินข้าวเปียกค่ะ อ่ะ ดีดตาไปเลยดอกแรก เมื่อวานนี้เฮาเฮ็ดข้าวปุ้นแจ่วขิงทุกคนคลิปไปเป็นล้านนะคะ มื้อนี้ก็เลย อ่ะ พามากินข้าวเปียกเนี่ยจักหน่อย ใส่บักพริกลงไปเลยค่ะ ใส่เข้าไปหลายๆโลด แล้วก็กินบ่ได้เนาะ เพราะว่ามันเผ็ดแฮง แล้วก็ใส่ซอสพริกค่ะ ปรุงตามใจชอบ ทริปนี้นะคะ บอกเลยว่าหนูกินหลายแฮงทุกคน กินแบบยัดเข้าไปรวมทั้งแบบว่าทุกคนในทริปก็กินหลายแฮง เพราะว่าอาหารที่สปปลาวกินหยังกะแซ่บค่ะพี่น้อง โดยเฉพาะตำบักหุ่งข้าวปุ้น แล้วเป็นโซเดียมเกือบจะทั้งหมดเลยค่ะทุกคน พวกน้ำซุปพวกอิหยังเสียแซ่บเบิดแซ่บสู้แนวหนูบอกซื่อๆซะ แบบ move on จากอาหารลาวไม่ได้พูดเฉยๆนะ เอาจริง นี่เห็นบ่เขาบ่ได้ใส่น้ำส้มสายชูได้ทุกคน เขาใส่เป็นบักนาวแทนแล้วน้ำบักนาวนี่หลายบักคัก กินเยอะขนาดนี้น้ำหนักสิขึ้นบอ บอกเลยว่าห้ามีตัวซอยค่ะน่าขายของจักหน่อย เป็นไฟเบอร์นะคะทุกคน ไม่ปวดบิดไม่จู้จ้านระหว่างวันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญน้องแบบว่าอร่อยมาก ตอนนี้ถามว่ามีตัวจริงไหม มันก็มีตัวจริงแหละ แต่ว่าหนูยังไม่ขายนะคะ ให้ทุกคนเอาไปในราคาตัว test ที่แบบถูกมากๆก่อน กดดูในตะกร้าได้เลยนะ นี่ทุกคนอันนี้คือที่เด็ดอีหลีแซ่บคัก บักพริกสดกับกะปินะคะ แล้วก็กินกับไปเลย กินได้ทั้งกับเฝอแล้วก็ทั้งกับเอ่ออีหยังก็เขาเอิ้นข้าวเปียก โอ้ยหลงตลอด นี่แล้วก็สิเป็นแก้วอหย่างของเขาเจ้าบุซึ่งเอาผักจิ้มแล้วแซ่บมาก ทุกคนมาอ่านเมนนี่เบิ่งเด้อ อร่อยทุกรสชาติกินง่าย ถ่ายสะดวกไม่ปวดบิดเป็นตัวช่วยที่ดีในการขับถ่ายและที่สำคัญนอนๆลดอีกด้วย เพราะมันลดบวมลดโซเดียม ใครไผกินตัวใดมาแล้วก็ปวดบิด ถ่ายเบิดมือเบิดเว้นถ่ายเป็นน้ำมันเสียทุกคนหนูแนะนำเลยว่าให้ลองเอย่าไฟเบอร์นะคะ เดี๋ยวตัวจริงสิออกแล้วทุกคนเลือกรสชาติไว้ในใจได้เลยเด้อว่ามักตัวใดพูนสตรอเบอรี่แล้วก็เมลอนนะคะ บอกเลยว่าอร่อยทานง่ายแล้วก็ไม่ปวดบิดเด้อทุกคนเด้อลองนะคะ กดตะกร้าได้เลยจ้า ขอกินต่อก่อนนะ